เดี๋ยวแม่จะให้น้องฟาริสแยกขยะนะคะ อันไหนขยะอันตรายก็ต่อแถว ต่อแถวสีแดงนะ อันไหนขยะรีไซเคิลให้เอามาต่อแถวสีน้ำเงินนะครับ ขยะเปียก ให้ต่อแถวสีเขียว ขยะทั่วไปให้ต่อแถวสีเทา อ้าว เริ่มเลยครับ
FarisFun Channel พี่นะ
ว้าว วันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรคะ
จะมาเป็นถังขยะแยกประเทศนะครับ
ถังขยะแยกประเภท แกะได้แล้วครับ
เย้
นี่นี่ใช่ครับ
ว้า
ว้า
ว
ว ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแม่จะให้การ์ดน้องฟาริสนะครับ
นี่
นี่เรามีการ์ดขยะ
ตำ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 
เยอะแยะเล
ตำตำพี่ลง
ย ขยะ อันที่หนึ่งคือขยะอะไรครับ ขยะทั่วไปใช่ไหม ขยะทั่วไปอันสีเทานะครับ ขยะอันที่สองคือขยะเปียกใช่ไหมครับ อย่างเช่น ขยะพวกเศษอาหารใช่ไหม ถ้าเป็นเศษอาหารผลไม้ก็จะเป็นขยะเปียกสีเขียวนะครับ ถ้าเป็นสีแดงล่ะ เป็นขยะอะไรคะ
เป็นขยะอันตราย
อันตรายใช่
เป็นขยะอยู่
อันนี้อันตรายนะ เราต้องแยกขยะทิ้งดีๆเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นขยะอันตราย
ต้อง ต้องหยดเบาๆใช่ไหม
ใช่ ต้องหยอดเบาๆด้วย อืม อันที่สี่คือขยะ
รีไซเคิลนะครับ
รีไซเคิลนะคะ สีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเล
เย้
ย อ่ะ เดี๋ยวแม่เลือกให้
เต็งเต็งเต็งเอาขยะนี้
อันที่หนึ่งนะคะ นี่คือ นี่คืออะไรครับ อันนี้
ยา
ยาใช่ไหม ยาคือขยะอะไรครับ
ขยะอันตรายนะครับ
ใส่ไปเลย ปิ้งปอง <laughs> อ้าว อันต่อไป
อ
คือ
อเรนจ์
orange อันไหนครับ
สีเขียว
ขยะเปียก ใช่ ถูกต้อง เป็นขยะจากครัวเรือนนั่นเอง
สีขาว
ใช่ไหมอันต่อไป คือกระป๋อง กระป๋องขยะอะไรครับ รีอะไร
มีไซเคิล
ขยะรีไซเคิล รีไซเคิลอันไหน
อันนี้นะคะสีฟ้า
<laughs> ใช่ ถูกต้อง ต่อไปนะคะ คือ
ถ่าน
ถ่าน ถ่านขยะอะไรเอ่ย
ขยะอันตราย
ถูกต้องนะคะเก่งมาก
เพราะว่ามันมีไฟอยู่ในนี้เอ้า
มันมีสารเคมี มันมีสารเคมีอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ ต่อไปนะครับ อันนี้ ดินโคลน ขยะอะไรครับ
ขยะทั่วไปนะคะ
ใช่ ขยะทั่วไป ใส่ไปเลย ไปนะครับ Medical Glove ถุงมือคุณหมอ ขยะอะไรครับ
ขยะขยะสีแดงนะครับ
ขยะอันตรายใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย
เขียนไป
ใส่ลงไปเลย อู้ เก่งมาก ขยะเปียก eggplant ใส่ไปเลย
กระสุน
ก็คือขยะจากครัวเรือนใช่ไหม พวกผักผลไม้ เปลือกไข่
ใส่
ขยะเปียก ใช่ถูกต้อง
เหมือนกัน
ตอนนี้นะคะ แม่จะให้น้องฟาริสไปเก็บขยะจริงๆกัน แล้วมาแยกประเภท
เย้
ไปกันเลย
ดูเอง
อ้า ไหนดูสิ คืออะไรครับ
ขวด
ขวดพลาสติกใส่ไว้เลย ไหนดูซิ มีอีกไหม มีไหมตรงนั้นน่ะ ไม่มี ระวังเดินเลยนะ
นี่ไง
อ้า ขวดแก้ว เก็บเลยครับ อุ้ย ทำความดีเหรอวันนี้ ทำความดีใช่ไหม ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปแยกประเภทกันนะ
แม่เอ๊ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปแยกประเภทกัน
นี่ไงสองอันเลย
อุ้ย สองอันเลย คืออะไรครับ
แม่ นั่น
ฮะ อุ้ย อันนี้ด้วย
เฮ้ยสองอันเหมือนกัน
สองอัน เก็บเลยครับ เดี๋ยวเอาไปแยกประเภทกันนะ อ้าว อุ้ย อันนี้อะไร ถ่านกับมะเขือเทศ อุ้ยเก่ง อ้าว ไปเลย ไปแยกประเภทกันครับ ไป หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปแยกประเภทกันนะ ตอนนี้น้องฟาริสเก็บขยะมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนดูสิครับ มีอะไรบ้าง เอาออกมาเลย เดี๋ยวแม่จะให้น้องฟาริสแยกขยะนะคะ อันไหนขยะอันตรายก็ต่อแถว ต่อแถวสีแดงนะ อันไหนขยะรีไซเคิลให้เอามาต่อแถวสีน้ำเงินนะครับ ขยะเปียก ให้ต่อแถวสีเขียว ขยะทั่วไปให้ต่อแถวสีเทา อ้าว เริ่มเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจคำตอบกันนะคะ อันที่หนึ่งถูกไหมครับ
ถูก
ใช่ ผ้า คือขยะทั่วไป อันที่สองขยะเปียก ถูกไหม
ถูก
ถูกต้อง อันที่สามขยะอันตราย
ถูก
ถูกต้องครับ ที่จุดไฟกับอะไร กับถ่านใช่ไหม กับถ่านไฟนี่เห็นไหม
น้ำมา
ถ่าน แล้วก็ขยะรีไซเคิล อันที่สี่ อันที่สี่มีอะไรบ้างครับ มีขวดพลาสติก แล้วก็กล่องกระดาษ แล้วก็ขวดแก้ว ถูกไหมครับ
ถูก
ถูก เย้ <laughs>
วันนี้ฟาริขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องน้องฟาริสนะครับ สวัสดีครับ
เย้ ทำความดี <laughs> อะไร ยา ไหนดูหนวดสิลุง <laughs>